คริสต์มาสคิดถึงอะไร ดูแลคนที่ยิ้มกว้างที่สุดคริสต์มาส ซานตาคลอส
เท้าสีแดงค่ะ
ถุงเท้าเอามาป่ะ
ต้นคริสต์มาสครับ
ต้นคริสต์มาสทีเนี้ยเอาแบบสดๆเลยนะเออ
วันนี้ต้องขอขอบคุณสาราธรรมเพราะรักมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับการอวยพรและจัดกิจกรรมที่แสนอบอุ่นและประทับใจให้กับเหล่าพนักงานของ INFOPRO ในโอกาสนี้ INFOPRO ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันคริสต์มาสและวันหยุดยาวที่กำลังจะมาถึงด้วยนะครับ Merry Christmas ครับ